ได้เลยนะ ได้เลยเหรอ ได้เลยแม่ อ่าหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ เป็นไงคะตื่นเต้นไหมหนังจะฉายแล้ววันนี้ค่ะ
ผมใช่ไหมพี่
เออใช่
โอเคโอเค พี่เหมือนมองไปทางนั้นผมเลยงงโอเคตตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับเพราะว่าจริงๆเหมือนกับพอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเปิดตัวที่เวนิสมันตั้งห้าสี่เดือนก่อนแล้วอะแล้วเราก็แบบเหมือนเก็บสะสมความอยากฉายอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่า เออวันนี้แล้ววันนี้แล้วสักทีอะไรอย่างเงี้ยที่ที่จะได้ฉายแล้วเพราะว่าเราก็แบบถือโปรเจกต์นี้มานานแล้วก็ช่วงก่อนหน้าสักสองสาม week เนี่ยมันก็มีวงสนทนามากมายที่พูดคุยเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ครับก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นที่จะได้รับฟังประเด็นต่างๆที่ผู้คนจะได้พูดคุยกันหลังจากดูหนังเรื่องนี้จบครับ
อ่ะฝ่ายหญิงบ้างไงบ้างคะความรู้สึกเอยกับ
อันนี้เลยครับ
อ๋อ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้กำลังรู้สึก <laughs> ตื่นเต้นสุดๆไปเลย
ตื่นเต้น
<laughs> แต่ว่ามันได้ฉายที่ไทยแล้วอะค่ะ อย่างที่ไป
อืม
ฉายที่ต่างประเทศมาก็รู้สึกว่าเออในที่สุดหนังมันก็ได้กลับบ้าน
อืม
อยากได้รับฟัง feedback ของ หนังที่ที่มันกำลังพูดถึง
สังคมไทย
สังคมไทยอยู่
ค่ะอ่ะคุณมาละคะน้องฝึกงาน
ค่ะ ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเหมือนที่พี่ๆบอกเลยว่า เราไปฉายแบบหลายประเทศมากๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบได้กลับบ้านเราสักทีที่แบบเป็นต้นกำเนิดเหมือนพี่ที่พี่เต๋อเคยพูดไว้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะชอบหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ
อย่างตัวหนูมัน represent อะไรบ้างคะความเป็นน้องฝึกงาน
พี่มาเป็นตัวแทนแล้วกันค่ะสำหรับแบบอ่า first jobber หรือว่าเด็ก Gen Z ที่เพิ่งจบใหม่ แล้วก็กำลังจะก้าวสู่โลกแห่งความเป็นจริงในวัยทำงานจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอิงเอยล่ะคะแบบนำเสนอตัวเองใน part ไหนบ้างเท่าที่เราได้
เอ่อเอิงก็คือเป็นทำงานเป็นพนักงานประจำค่ะ แต่จริงๆแล้วเอิงเคยมีประสบการณ์ทำงานประจำแต่ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์ก็คือกลับกัน <laughs> กลับกัน
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งเอิงว่ามันก็มันก็หนังมันก็ตัวละครเอิงมันก็พูดในวัยที่เอิงก็กำลังเป็นอยู่นะคะแต่ว่ามันเป็น อีกอีกชีวิตหนึ่งละกันที่ไม่ใช่ชีวิต ที่เอิงเป็นณเอ่อณตอนนี้ ซึ่งก็ก็คือก็คือเป็นวัยของ คนทำงานเนาะแล้วก็กำลังจะมีบทบาทใหม่ในชีวิตเกิดขึ้นด้วยซึ่งก็กำลังจะเป็นแม่
อืม
ฝ่ายชาย
ฝ่ายชายเหรอครับ ได้ครับ อ่า ก็ดีใจครับวันนี้จริงๆอย่างที่บอกว่าเราไปเดินทางหนังมันเดินทางไปหลายประเทศมากๆครับ วันนี้เราก็จะได้รู้กันสักทีว่าคนที่บ้านเราเนี่ยดูแล้วเราเกิดได้คำตอบอะไรในใจมาไหมหรือว่าเรามีคำถามเดียวกันกับกับกับทีมหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็จะได้รู้วันนี้แล้วก็ครับตื่นเต้นครับผลงานเดบิวต์ครับตื่นเต้นครับ
Character character character
มันแนวไหนของเรา
character เหรอครับ character ผมจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นแทบจะเป็นตัวแทนแบบตรงรุ่นเลยละกันครับกับกับกับในในบทที่เราแสดงนะ คือเราเองกับตัวเต้นเองเนี่ยอายุก็คือไล่เลี่ยกันเจอปัญหาใกล้เคียงกัน แล้วก็คำถามที่มีก็คล้ายกันมากๆครับใช่ เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวแทนของคนที่ เป็นผู้สังเกตการณ์ที่ที่เห็นเห็นชีวิตทั้งสองฝั่งของของตัวเอกแล้วกันทั้งฝั่งครอบครัวแล้วก็ฝั่งที่ทำงานของเขาครับใช่
ครับก็ใน character ของผมในเรื่องก็จะเป็นตัวแทนของคนที่เป็นพ่อแล้วกันครับแล้วก็เป็นคนที่แบบเป็น fighter เป็นแบบผู้ที่จะจะสร้างให้ครอบครัวตัวเองนั้นเอ่อสมบูรณ์แข็งแรงที่สุดในโลกในยุคปัจจุบันนี้อะไรเงี้ยครับ
ถ้าถามพี่เต๋อแม่แบบภาษาบ้านๆเลยอ่ะคนดูหน้าหนังแบบพูดถึงฟรีแลนซ์นะคะ
อืมอืม
โทนหนังมันจะแบบนั้นเลยไหมเลย
ถ้าถ้าถ้าถามว่าถ้าเทียบกับฟรีแลนซ์ฮะจริงๆผมว่าเรื่องนี้จะจะจริงจังกว่าเยอะมากๆตามวัยตามวัยก็แค่จะแก่ขึ้นแต่ว่าผมแค่คิดว่า มันจริงจังขึ้นแต่ว่าปัญหาที่อยู่ในเรื่องอะ conflict ของตัวละครจริงๆมันใกล้เคียงกับชีวิตคนมากขึ้นเพราะอย่างตอนฟรีแลนซ์มันอาจจะฟรีแลนซ์เนอะก็จะเกี่ยวกับฟรีแลนซ์แต่อันเนี้ยพอเป็นสมมติว่าพนักงานใหม่แล้วบอกว่าพนักงานใหม่คือเราทุกคนที่มันอยู่บนโลกใบนี้จริงๆปัญหาที่ตัวละครมีจริงๆแล้วอาจจะเป็นปัญหาที่เราเคยมี อยู่ในใจไม่ว่าคุณเอาจริงๆไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรทำงานประจำหรือไม่ประจำอ่ะเราก็ยังต้องต่อสู้กับ brief ต่างๆต่อสู้กับดีลต่างๆอะไรก็ว่าไป
อืม อืม
ที่อาจจะต้อง เจอในชีวิตประจำวันครับ
อันนี้เล่าให้เจ้าของบริษัทดูแล้ว
ก็ก็นิดนึงก็นิดนึงนิ่มหนีไปนิ่มหนีไปเผื่อเห็นเผื่อเห็นผมว่ามันเป็นเป็นคำถามแหละแล้วก็ถามว่าเจ้าของบริษัทดูก็ได้ไหมก็ได้ เพื่อนพนักงานด้วยกันเองเนี่ยก็ได้เหมือนกันเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับไอ้คำถามที่ตัวละครมีมันก็คงน่าจะ ผมว่าทุกคนเคยถามอย่างละหนึ่งครั้งแหละ อาจจะถามในใจเล่นๆแล้วก็ลืมๆมันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันมาอยู่ในหนังอะ ผมคิดว่า มันก็อาจจะต้องคิดกับมันนิดมีโอกาสได้คิดกับมันอีกรอบหนึ่งแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าดูแล้วอาจจะได้คำตอบหรือไม่ได้คำตอบผมคิดว่าการที่มีบทสนทนาขึ้นมาหลังจากที่เราฉายหนังออกไปแล้วจากผู้คนต่างๆผมว่าการที่เรามีโอกาสได้ไปอ่านหรือพูดคุยกับคนอื่นเนี้ยก็คิดก็น่าจะช่วยให้เข้าใจปัญหาที่เรามีมากขึ้นครับ
อืม
กระแสเป็นไงบ้างคะ
อ๋อดีครับเพราะว่าก่อนมาถึงเนี่ยคือฉายไปยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเทศกาลค่อนข้างค่อนข้างเยอะมากๆกว่ากว่าจะกลับมาจริงๆคิดถึงบ้านมากเพราะรู้สึกว่า <laughs> ฉายฉายเมืองไทยก็ก็ดีสุดเนี่ยผมยังคุยกับเพื่อนเมื่อเมื่อเมื่อเช้าเลยว่าแบบ เออพอมันได้ฉายไทยถึงเพิ่งรู้สึกว่ามัน ภารกิจมันเสร็จสิ้นแล้วอะจริงๆมันฉายมาหลายรอบแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอได้ฉายไทยปั๊บถึงจะรู้ว่าแบบถึงจะรู้สึกว่ามัน finish แล้วอะไรเงี้ยประมาณนั้น อืม
เขาว่าไงบ้าง
อ๋อโอเคจริงๆอย่างคนต่างประเทศเขาจะเขาจะเห็นประเด็นในหนังเลยชัดค่อนข้างชัดเจนเช่นสมมุติว่าเขาอาจจะตั้งคำถามกับโครงสร้างการทำงานของประเทศในในเขตเราเอเชียต่างๆเพราะว่าบางทีเขามาจาก culture อีกแบบนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเป็นประเทศฝั่งเอเชียกันเองอ่ะจริงๆมันจะมีความเข้าใจตัวละครค่อนข้างเยอะเพราะว่าจริงๆสมมติว่าญี่ปุ่นเนี้ยจริงๆเขาอาจจะหนักหน่วงกว่าที่นี่ด้วยซ้ำเขาก็เลยค่อนข้างเข้าใจตัวละครหรือว่าเข้าใจคำถามที่ตัวละครมีครับ
เขาก็ดูเข้าใจแม้ว่าจะไม่ใช่ภาษาบ้านเขา
ใช่ผมว่ามันเป็นปัญหาระดับโลกมั้งเช่นสมมุติว่าเราบอกว่าปัญหาคนเกิดน้อยลงเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่ไทยนะแม้ว่าไทยจะค่อนข้างนำเพื่อนนิดนึงแต่ว่าเทรนด์โลกมันก็ไปในทางเดียวกันแสดงว่าคนอาจจะมีความคิดความอ่านหรือว่าปัญหาที่อยู่ในใจคล้ายๆกันครับ
เจ้า หลังจากเมืองไทยไปไหนต่อไหมคะ
และ
แผน
เดี๋ยว อีกเนี่ยครับอีกสองสามวันเนี่ยมีที่ฝรั่งเศส
ไหนว่าจบแล้ว
ก็ก็ไปได้นิดนึงก็ดี ไปเขาให้ไปก็ไปครับครับครับประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเนี่ยฉายไทยก็รู้สึกว่าส่วนตัวก็จะรู้สึกว่าโอเคละ ที่เหลือถ้าได้ไปอีกก็ดีครับ
คาดหวังไหมคะรายได้
ผม ผมคิดว่ากับหนังแนวนี้เอาจริงๆเลยตามตรงก็คือ ถ้าเราสามารถทำให้มันดีขึ้นกว่าที่เคยทำมาได้นั่นถือว่าดีมากๆแล้วผมอาจจะไม่เป้าผมไม่เคยเป็น ร้อยล้านเลยครับเอาจริงๆแล้วผมแค่รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้สำหรับผมนะครับมันค่อนข้าง ค่อนข้างใหม่แล้วกันกับการที่เป็นหนังที่ฉายในโรงทั่วๆไปแล้วก็ ผมพยายามจะเชื่อว่าการที่หนังมันมีประเด็นหรือคำถามที่น่าสนใจอย่างน้อยจะทำให้มัน โอเคในระดับหนึ่งจริงๆผมก็หวังแค่นี้การที่มันแบบหนังแบบนี้มัน เออไม่ไม่ไม่ขาดทุนหวังได้กำไรนิดนึงก็ยังดีอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็ถือว่า เป็นแสดงว่าหนังประเภทนี้มันมีพื้นที่ของมันมากขึ้นถ้าเมื่อเทียบกับแต่ก่อนแต่ก่อนเราอาจจะไม่กล้าทำมันออกมาเลยแต่ว่าอันนี้ก็คือทาง จี ดี เอช Thai Studio One Cool Connect ก็กล้าทำมันออกมาแล้วก็ ในฐานะที่พี่ๆเขากล้าทำออกมาแล้วก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุดที่มันจะสามารถแบบ sustain หรือสามารถทำหนังแบบนี้ต่อมาอีกได้เรื่อยๆครับ
แล้วเรื่องรางวัลนะครับ กับกับรางวัลทั้งในและต่างประเทศคาดหวัง
อืม คาดหวังไหมครับ
คาดหวังไหมคะแบบหลอก
โอ้โหรางวัลนี้ผมคาดหวังน้อยสุดจริงๆพี่หมายถึงว่าเวลาเราจะได้หรือไม่ได้อะไรบางทีเราก็ไม่ค่อยรู้หลักเกณฑ์เขาเท่าไหร่ เราแค่ ส่วนตัวคือทำให้ได้อย่างที่ตั้งใจ แล้วก็ได้เมสเสจที่อยากจะสื่อสารกับคนดูแล้วก็ถ้าที่เหลือ กรรมการเขาจะเก็ตไปกับเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับก็จะได้รางวัลครับ
ถามคุณมาหน่อยค่ะเด็กสุดเนาะที่ร่วมงานกับพี่เต๋อ
ค่ะ
กับชื่อดังไงคะแล้วนักแสดงมากมายในฐานะ หรือว่าไงบ้างเครียดไหมหรือว่าแบบไงบ้าง
ตอนแรกเลยกดดันค่ะ เพราะว่า อยากร่วมงานกับพี่เต๋ออยู่แล้วด้วย แล้วก็อยากร่วมงานกับทาง จี ดี เอช อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอได้โอกาสนี้มาก็แอบกดดันอยู่ค่ะ แต่พอได้ร่วมงานได้เข้ากองกับพี่ๆทุกคน แล้วก็รวมถึงพี่ๆนักแสดงด้วยอะไรเงี้ย ก็ผ่อนคลายขึ้นเยอะเลยค่ะ บวกกับได้ไปเวนิสกับพี่ๆด้วย ก็รู้สึกว่าโอ้แบบมีความสุขมากค่ะ แล้วแบบการทำงานในกองก็สนุกมากๆค่ะ พี่ๆแบบทำงานกันเก่งมากๆ แล้วก็อยู่ในแบบ สิบสอง ชั่วโมงจริงๆแบบเก่งมากๆทำให้หนูรู้สึกว่าเออแบบ
อืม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 
professional กันมากๆ แล้วก็เป็นระเบียบกันมากๆค่ะ รู้รู้สึกแบบเติมไฟมาก
ในกองก็ ในกองก็ยิ้มกันอยู่เนาะ
ๆยิ้มอีก
อะไรนะ
ยิ้ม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 
ในกองก็ยิ้มกันอยู่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
หนังออกมาได้ได้ยิ้มกี่ฉาก
<laughs>
สมบทบาทสมบทบาท เดี๋ยวถ้าในหนังถ้ายิ้มมากเดี๋ยวมันไม่ได้ไม่ได้อย่างที่ต้องการ
ก็ต้องคิ้วผูกกันไปก่อน
ใช่ใช่เทเทคเทคไหนยิ้มเอาออกเลย
จริง ผมโดนตลอดเลย อันนี้พี่ว่ายิ้มเยอะไปขอยิ้มออกหน่อย
ให้ยิ้มน้อยสุดนะ
โอ้ยก็เพื่อเพื่อแสดงออกให้แบบเราจริงจังเราแบบอยากถามจริงๆไม่ได้แบบถามไปงั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
ถามแทนใจคนดูค่ะผู้กำกับว่าดูยากไหมคะ
ผมคิดว่า ถ้า ผมคิดอย่างนี้ผมคิดอย่างนี้ถ้าเกิดเขารู้ว่าเขากำลังจะได้ดูหนังประมาณไหนมันจะดูไม่ยาก
อืม
ซึ่งที่ผ่านมาเราพยายามสื่อสารค่อนข้างจริงๆค่อนข้างตรงไปตรงมาว่าสมมุติเราบอกว่าหนังมันเป็นคำถามที่สำคัญหรืออะไรแบบนี้หนังอาจจะไม่ได้มีคำตอบชัดเจนแล้วรอให้คนดูมาตอบเราพยายามจะบอกนี้ก่อนเพื่อให้คนดูรู้สึกว่า เขาอาจจะสามารถดูมันได้นะเพราะว่าสมมุติที่ผ่านมาบางทีมันจะเป็นเรื่องแบบเขาอาจจะเข้าใจผิดว่าหนังมันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาพอจะเก็ตแล้วว่าเขากำลังจะได้ไปเจอกับอะไรอ่ะเขาอาจจะเตรียมรับเขาเรียกว่าอะไรเตรียมพร้อมที่จะดูมากขึ้นผมชอบผมชอบยกตัวอย่างง่ายๆว่าสมมุติว่าเรารู้ว่าเราจะไป อะไรอะปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยถ้าเรารู้ก่อนว่าเราจะไปปฏิบัติธรรมเนี่ยแล้วเราโดนยึดโทรศัพท์ ปิดวาจาเจ็ดวันเราจะโอเคนะครับ ใช่ไหมจริงๆเราก็ไปไปที่แบบนั้นได้เนอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดคนดูพอรู้แล้วว่าเขาจะได้ดูอะไรแล้วเขาเดินเข้ามาดูเราคิดว่าเขาน่าจะ ดูมันได้นะแต่ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ได้ดูยากมากครับ
อืม
ต้องเอาเพชรชวนพาราม
เอาพาราดีกว่าครับนิดนึงนิดนึงนิดนึง
แล้วคือคนดูต้องจะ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 เครียดไหมครับจะเครียดมากไหม
พาราเลยเหรอ
<laughs> ผมคิดว่ามันคือ เครียดไหมนะ ผมคิดว่ามันคือการที่เราดู เหมือนเวลาเราจะเรียนรู้อะไรบางอย่างเนอะมันก็คงไม่ได้แบบสบายขนาดนั้นแต่ว่าในการเรียนรู้แต่ละอย่างถามว่าเครียดไหมก็บางทีมันก็ไม่ได้เครียดมากนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราต้องคำถามที่เราเจอเราอาจจะต้องคิดกับมันนี้เออผมใช้คำว่ามันอาจจะต้องออกแรงนิดนึงมากกว่า แต่ถามว่าเครียดไหมมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเหมือนออกกำลังกายพี่ออกกำลังกายถ้าเกิดเราเหนื่อยยอมเหนื่อยอะเวลาเราออกเสร็จเราก็จะสุขภาพดีทีเดียวประมาณนั้นครับ
เป็นผลลัพธ์ที่ดี
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่ะค่ะอ่ะฝากแฟนๆติดตามหน่อยค่ะ
ก็จริงๆหนังกำลังจะฉายวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ ชื่อไทยพนักงานใหม่โปรดรับไว้พิจารณาครับก็อยากให้ คนดูรับไว้พิจารณาด้วยกับหนังที่สำหรับผมแล้วเป็นคำถามสำคัญของคนทุกคนในยุคสมัยนี้ครับแล้วก็คิดว่าเป็นคำถามที่ทุกคนน่าจะเคยคิดแล้วก็น่าจะเคยเจอในชีวิตประจำวันหรือว่าในชีวิตการทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้แบบ ลองเข้าไปดูกันแล้วก็ลองออกมาแชร์คำตอบร่วมกัน นะครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ถามว่าพี่เต๋อเมื่อไหร่จะลงสมัครเลือกตั้งคะจะเลือก
โอ้ย ขอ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 ผ่านแมตช์นี้ไปก่อนครับแมตช์นี้ยากไปครับ
ผู้ดีมากเลย แซวเล่นนะคะ
แมตช์นี้ยากไปครับ
ยากมันยากไปเหรอ
<laughs> ยังไม่มีความรู้
แต่ที่พูดก็ฟังได้แหละแบบว่า
อยากออฟ
อ๋อครับขอบคุณครับ
ครับพี่ต้องนะครับ
ครับ